สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมากินปลาหมึกกล้วยเนาะปลาหมึกเองปลาหมึกกล้วยก่อน ไปรู้จักคอมเมนต์มานะปลาหมึกกล้วยหรือเปล่า ตอนนี้ ลวกจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ กินกันเลย เดี๋ยวแกะน้ำก่อน คอแห้ง เป๊ปซี่นะ ตี น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆครับเผ็ดเผ็ด เผ็ดเปรี้ยวหวานเนาะ เข้ากันมากอ่ะผมชอบกินปลาหมึกอันนี้แหละ อร่อยมาก บ่ต้องลวกให้สุกดีนะครับลวกพอประมาณเนาะ ได้ เอาราดเลยก็ดีนะ แต่กินไปทีละตัวดีกว่า เสียดายเบียร์หมด เผ็ด น้ำจิ้มรสเด็ดมาก ยั่วๆเนาะ ใครนอนดึกมากินด้วยกัน เผ็ดไปหน่อยน้ำจิ้ม หนวด ยั่วๆตอนดึกเนาะ ส้มตำก็อร่อยเอาปลาหมึกก็อร่อยเนาะแบบ หรือว่าหอยแครงอะไรกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดดึกๆใครกำลังหิวนี่แบบ เผ็ด เอาคลิปสั้นๆเนาะรีบกินดีกว่า ช่วงนี้เขาบ่ฮิตผ่อคลิปยาวนะครับ คลิปประมาณ 5 วิ หรือ 1 วิเนาะ ประมาณเหมือนติ๊กต็อก ยูทูบบ่ค่อยมีใผผ่อแล้ว น้ำจิ้มสุดยอด เนาะ ตั๋วใหญ่ๆ เนาะ เอาพริกด้วย เอาผักด้วยดีกว่า ผักก็เข้ากั๋นดี เผ็ด ยั่วๆ เนาะ ปลาหมึกลวก ยั่วๆ ครับ เผ็ด โอ้ย อ๋อ เผ็ด ห่อผักนะ ช่วยได้นะ ช่วยให้หายเผ็ดนะ โอ้ เผ็ด โอ้ โอ้ เผ็ดออกหูเลยครับ ลมออกหูเลย อร่อยมาก โดนแสงเก่ง โอ้ ยังไง ชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจเนาะ กดติดตาม กดคอมเมนต์มากันหลายๆ นะครับ ฝากติดตามช่องนี้ตวยนะครับผม จะกิ๋นอย่างเรื่อยๆ คลิปหน้ามาดูกั๋นเนาะครับ วันนี้ขอตั๋วลาไปก่อนเนาะ เผ็ด อ๋อ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกั๋นใหม่ ฝากคอมเมนต์มากั๋นเยอะๆ นะครับ